สวัสดีครับผมเซลนัทนะครับวันนี้นะครับไฮไลท์ของเราไม่ใช่รถที่ผมถ่ายให้ดูนะครับที่รถโชว์พวกนี้ไม่ใช่นะฮะวันนี้นะครับเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นตัวที่ขายดีเหมือนเดิมนะครับตัว NLR 130 นะครับคันนี้ทำการติดตั้ง กระบะเหล็กนะครับหรือคอกเหล็กนะครับคอกสูงอ่ะ มาตรงร่มๆก็ดีนะพี่ ตรงนี้ก็ดี โอเคครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวการ ติดตั้งว่าคันนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนกับคันอื่นๆที่ผ่านมาบ้างนะฮะ วันนี้ผมจะแนะนำ NLR 130 นะฮะคันนี้เหมือนเดิมครับใส่คอกเหล็กนะครับความสูงประมาณ170นะครับแต่คันนี้จะไม่เหมือนคันที่ผ่านๆมาที่ผมเคยทำรีวิวนะครับเพราะว่าคอกคันนี้นะครับสามารถเปิดได้แค่ด้านเดียวเพราะว่าด้านข้างเราจะไม่ทำก็ได้นะเรามาดูคอกที่ไม่ทำว่ามีความเนียบความสวยงามขนาดไหนนะครับมาดูทีละจุดแล้วกันนะครับ จุดแรกนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะไม่มีตัวเปิดคอกด้านข้างนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้สามารถเปิดได้แค่ด้านหลังด้านเดียวนะครับความยาวของคอกเหล็กอันนี้ก็คือ3เมตร3นะฮะความยาว3เมตร3ความสูงอยู่ที่150ถึง170แต่คันนี้นะครับลูกค้าต้องการให้ความสูงอยู่ที่170นะฮะ คันนี้เพิ่มเติมที่ใส่ พวกผ้าใบอะไรต่างๆครับอันนี้ต้องขอเป็นพิเศษนะ บางคันไม่มีนะครับต้องขอกับเซลนัทนะครับซื้อกับเซลนัทเซลนัทจะให้ทุกคันเลยแล้วกันนะฮะมาดูด้านหลังนะครับ ส่วน แข้งกันมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนี้เราติดตั้งให้แบบนี้เลยและสติกเกอร์ที่มาจาก อู่นะครับเราก็ติดตั้งให้แบบนี้เลยเพราะว่าการจดทะเบียนจะได้ถูกต้องนะฮะมาดูด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โดยปกติแล้วนะครับด้านหลังนะครับจะทำประมาณ40เซนนะฮะแต่คันนี้พิเศษลูกค้าสั่งให้ความสูงของมันนะครับอยู่ประมาณ70เซนนะฮะตรงนี้เราสามารถสั่งได้นะครับเพื่ออะไรนะฮะเพื่อจะได้รองรับกับความยาว3เมตร30ความยาวพอเปิดมาปั๊บจะได้4เมตรนะฮะอันนี้สามารถสั่งได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่สั่งนะครับตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ40เซนนะครับส่วน ภายในนะครับเดี๋ยวกล้องมาซูมดูภายในนะครับว่า ถ้าเราไม่ ทำเปิดด้านข้างงานจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะเปิดด้านข้างนะครับ สั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบทึบนะฮะแบบปิดตายนะ ที่สำคัญนะครับก็จะมีในส่วนของช่องตรงนั้นนะครับสำหรับ หันมาดูสินค้าเราได้นะครับ บางคันอาจจะไม่มีนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งก็เลยทำให้แบบนี้นะฮะความยาวถ้าเราเปิดด้านข้างเนี่ยนะครับได้ความยาวประมาณ 4 เมตรนะฮะ ประมาณนะอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บนิดนึง ส่วนด้านท้ายนะครับ บางคันถามว่าด้านท้ายทำไมบางคันก็เป็นสี่เหลี่ยม บางคันก็เป็น LED แบบกลมๆนะฮะ ถ้าลูกค้าไม่แจ้งมาเราก็จะให้เป็นแบบของเดิมของเขานะครับ คือเป็นเหลี่ยมๆ ซึ่งมันอาจจะไม่สวยงามแบบนี้นะฮะ แต่คันนี้นะครับลูกค้าต้องการเป็นไฟ LED นะครับให้รับกับตัวกระบะ ผมก็เลยจัดการแถมให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟกลม LED อย่างสวยงาม คันนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของตัวนี้นะครับ หรือเรียกว่ารางรถไฟนะ มี 2 ชิ้นนะครับ มี 2 ชุดนะครับ ให้นะฮะ เปิดปั๊บ สามารถเทิร์นของได้เลย เพราะว่าบางทีโซ่ไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักสินค้าของท่านได้นะครับ ต้องมีตัวนี้นะครับรองรับ แต่เมื่อสักครู่ที่ผมไม่สาธิต เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตรงนี้เป็นรอยได้นะฮะ ก็เลยไม่สาธิตให้ดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนพวกความสวยงามนะครับ ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ ด้านนี้เราก็จะทำการเก็บ นะครับเพื่อความสวยงาม จริงๆไม่มีอะไรนะ เป็นยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านในนะครับ เป็นยางอะไหล่จะอยู่ด้านใน แต่คันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะทำการใส่ในส่วนของกระทะผ่านะครับ กระทะผ่าพร้อมยางมิชลินนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจ NLR 130 สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0820867474 เบอร์โทรด้านล่างนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับเซลนัทขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ